พูดมาก็เลยอยากจะต่อให้
น้องเขาเป็นนักแสดงใหม่เออเขาก็จะแบบเออพูดไปก่อน
อ๋อโอเคโอเค เออเออ
เห็นพี่ส่งมาค่ะเรื่องการถ่ายทอดก็
เออ
ต่อเลยค่ะ
ต่อเลย
เออแสดงว่าติดตามได้เลยใช่ไหมว่าแบบ จิกหมอนได้เลย
ใช่ค่ะ มันก็หนูว่าทุกคู่จะมีเคมีแบบเฉพาะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเคมีใหม่ๆที่อยากให้ทุกคนได้ได้ลองชิมดูค่ะ
คู่เราเป็นเคมีแบบไหน
นอกจอหรือในจอค่ะ
ถ้าในจอมันประมาณไหนก่อน
คือในอย่างในจอเนี่ยด้วยเรื่องมันเกี่ยวกับเพื่อนเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ย
เออ
มันก็จะเป็นเวแบบว่าแนวแนวเพื่อนมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ อือฮึ
อันนั้นถ้านอกจออ่ะ
หึ
ก็
คือ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ยังไงกันลูก ยังไงนอกจอเป็นยังไง
นอกจอ
มันสนิทกันแค่ไหนมันสนิทกันแบบ
จริงๆพี่น่ามันสนิทกันขนาดแบบคุยได้ทุกเรื่องจริงๆ สมมติหมิวมีปัญหาอะไรหมิวก็จะแบบ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่สามารถคุยได้ทุกเรื่อง ปรึกษาได้ทุกเรื่อง สามารถแบบ ลีนลงไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าไปนอนที่ค้างที่บ้านใช่ไหม
อุ๊ย
หุยใช่ก็
ใช่อุ้ยใช่ ใช่
มีบ้างค่ะมีบ้าง
เออเออ เป็นไงบ้างมันเป็นไง มันจะคุยกันมากขึ้นไหม อย่างนั้นพอมันมากขึ้นแล้วพอไป
ก็หมายถึงว่าพวกเราคุยกันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่คือมันเหมือนพวกเราพอสนิทกันมาอยู่แล้วค่ะ
อืม
การทำอะไรอย่างงี้มันก็ ไม่ได้
ปกก็ปกติปกติ
ปกปกติค่ะ เหมือนเป็นใช้ชีวิตปกติมากกว่าที่ทุกคนเห็นก็เป็นสิ่งที่พวกเราเป็นอยู่แล้วตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะแค่สนิทมากขึ้นอีกเลเวล
ใช่ มากขึ้น
อืม
หนึ่ง
อื
ใช่
มอ่ะสุดท้ายแล้วคราวนี้หมิวฝากเต็มๆเลย
ใช่
ติดตามดูยังไงย้อนหลังยังไงหรืออะไรยังไง
ให้หมิวเริ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเออ
โอเคค่ะทุกคน ซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone สามารถติดตามได้ทางช่อง สาม และแอปพลิเคชัน สาม plus ทุกวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาก็คือศุกร์หน้าค่ะ อ๋อ สามารถติดตามชมชมได้ทาง Netflix ด้วยค่ะ
นี่เขาท่องสคริปต์มาแม่นมาก
เอาพี่ก็เขาพี่ว่าใช่
ใช่ไหมคะเขา
ใช่
พูดทุกรายการบอกว่าให้หมิวพูดเลยอันนี้
เออก็ดูเป๊ะอยู่นะเออ
แม่นมากต้องคนนี้
ไม่ไม่มีอีก มีอีกอันนึง
อ่ะอ่ะต่อเร็ว
อ่ะมีมีมี
มีอีก
เพิ่มมีเพิ่มเติมอ่ะเพิ่มเติมยัง
go go อีกประโยค
เอ่มสำหรับใครที่ติดตามชมทาง
ไง
Netflix นะคะ สามารถ stream ได้ทั้ง สิบเอ็ด หรือ สิบสอง นะ
stream
ไม่ใช่ stream
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ประเทศค่ะ
อ๋อหมายถึงอ๋อ yes ทั่วเอเชียสิบเอ็ดประเทศ
อ๋อ โอเคจริงๆอันเนี้ยเป็น
เออ
part พี่ลีน่าค่ะ
อารีนาเสริมค่ะ
อาลีนาถึงเธอแล้ว
ไม่อันนี้ ไม่หนูไม่ได้จำสคริปต์มาอันนี้พูดให้หน่อย
หนู อ๋อ ฮะ
ใช่ไหมก็สั่งอ๋อ
เอ้าทำไมวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าปกติ สิบเอ็ด อันที่เราเคยสัมภาษณ์ สิบเอ็ด ประเทศอะเป็นพี่ลีน่าพูด แต่เมื่อกี้
อ๋อ
หมดเลย
หมายถึงว่าอ่ะก็ดูย้อนยู
เอออืม
สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชันสาม plus ได้ด้วยค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
insert insert กล้องกลางก่อน insert กล้องทีวีก่อนอ่ะ
insert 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 ก่อน insert ก่อน
แล้วเดี๋ยวนี้เลยเลิกลากัน
ขอกล้องแป๊บ
เอาลีน่าลีน่าหมิวมองกลางค่ะมองกลางมองกลางค่ะมองกลาง
อะไรมาตรงนี้นะเสร็จแล้ว
มองกลางนะหัวชิดกันหน่อยหัวชิดกันหน่อยโอเค
ลีน่ากล้องนี้ด้วยจ้ะ ลีน่าหมิวกล้องนี้ด้วยครับ
ลีน่าหมิวกล้องนี้ด้วยอีกกล้องไหนอีก ลีน่าหมิวมาทางขวานะลูก
อ่ะฝั่งนี้ลูกมา
ขวาเลย
นี่ลูกฝั่งนี้เลยนะ